อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือกลับหัวคิดมีชีวิตวิถีเซน เขียนโดยบาหยัน เรื่อง สิ่งใดกันล่ะเป็นสิ่งที่ควรทำ ในสมัยกามากุระ พระอาจารย์ชินกันเป็นผู้รู้ในเรื่องปรัชญาของพุทธ ท่านเรียนนิกายเทนได6 ปี แล้วก็ศึกษานิกายเซนอีก7 ปี จากนั้นได้เดินทางไปศึกษาเซนตามแนวทางของจีนอีกถึง13 ปี เมื่อท่านกลับมาประเทศญี่ปุ่นจึงทำให้มีผู้สนใจสอบถามหัวข้อปัญหาธรรมต่างๆ อย่างไรก็ตามท่านก็ไม่ค่อยจะยอมตอบคำถามใครง่ายๆ วันหนึ่งมีนักศึกษาอายุมากโขจากสำนักเทนไดมาหาท่านชินกัน พร้อมทั้งกล่าวว่า ข้าร่ำเรียนอยู่ในสำนักเทนไดมาตั้งแต่ตัวของข้านั้นยังเป็นเด็กตัวน้อยๆ ไม่ว่าคำสอนใดๆ ข้าก็เคยได้เรียนรู้ ได้ยินได้ฟังมาโดยตลอด แต่ยังมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ข้าไม่เคยเข้าใจเลย คือทางสำนักได้สอนว่า ในโลกนี้แม้แต่ต้นไม้ใบหญ้าก็อาจจะตรัสรู้ได้ นักศึกษาเฒ่าหยุดหายใจพักหนึ่งแล้วว่าต่อ ข้าละสงสัยจริงๆ ท่านว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ <laughs> ไร้ประโยชน์เสียเหลือเกินที่เราจะมานั่งถกเถียงกันว่าต้นไม้ใบหญ้าจะตรัสรู้ได้หรือไม่ ทางที่ดีท่านควรจะคิดว่าตัวของท่านเองนั้นจะสามารถบรรลุถึงการตรัสรู้ได้อย่างไรต่างหากล่ะ พระอาจารย์ชินกันมองด้วยสายตาเปี่ยมเมตตาแล้วถามต่อ นี่ถามจริงๆเถอะ ท่านเคยคิดถึงเรื่องนี้บ้างหรือไม่หึ โอ้ ข้าไม่เคยคิดมาก่อนเลย จริงสินะ ข้าไม่เคยคิดถึงมันมาก่อนเลย นักศึกษาเฒ่าตอบพลางทำตาโตด้วยความแปลกประหลาดใจ ตอนนี้ท่านอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ พระอาจารย์ชินกันถาม นักศึกษาเฒ่าตอบ ปีนี้ข้าก็ย่าง61 ปีแล้วล่ะ พระอาจารย์ชินกันจึงว่า ถ้าอย่างนั้นก็จงรีบกลับบ้าน แล้วก็เริ่มคิดได้แล้วว่าตัวของท่านเองนั้นจะสามารถบรรลุถึงการตรัสรู้ได้อย่างไร ไปเถอะ ท่านยังพอมีเวลาเหลืออยู่ แหม นักศึกษาเฒ่านี่ก็ช่างกระไร อยากจะรู้กันไปทำไมล่ะเนี่ย เรื่องของสิ่งอื่นน่ะ ทำไมไม่คิดถึงตัวเองเนาะ หากตอนนี้ใครกำลังคิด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 แล้วก็คิดแต่กับเรื่องอภิปรัชญาไร้สาระเหล่านี้ ก็ขอให้กลับหัวคิดเสียใหม่ หันมามองดูตัวเอง รู้จักตัวเอง และหาวิธีให้ตัวเองพ้นทุกข์จะดีกว่านะ พระพุทธเจ้าบรมศาสดาของเราเคยตรัสสอนพราหมณ์ที่มาถามปัญหาจำพวกอภิปรัชญาที่เข้าใจได้โดยยากทั้งหลาย เช่น ใครส่งเรามาเกิด เราเกิดมาทำไม เราเกิดมาจากไหน อะไรเหล่านี้เป็นต้น พระพุทธองค์ทรงตอบเป็นนิทานว่า มีชายคนหนึ่งเดินเข้าป่าเพื่อไปล่าสัตว์ ขณะที่เขากำลังเดินอยู่นั้น ฉับพลันก็มีลูกธนูพุ่งมาปักเอาตรงหน้าอกของเขา เขาเจ็บปวดร้องโอดโอย ดิ้นรนทุรนทุรายเป็นที่น่าเวทนาอย่างมาก เมื่อเล่าจบพระพุทธเจ้าทรงมีคำถามถามพราหมณ์ว่า พราหมณ์ ท่านคิดว่าเขาจะเอาลูกธนูออกมาจากหน้าอกของเขาก่อนดี หรือว่าจะตามหาที่มาของลูกธนูก่อนดี พราหมณ์นิ่งงัน พระพุทธเจ้าจึงตรัสต่อว่า ลูกธนูที่พุ่งเข้ามาเสียบหน้าอกเปรียบได้ดังการเกิด และการเกิดทำให้เกิดความทุกข์ และเปรียบที่มาของลูกธนูว่าคนเราเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ใครเป็นคนส่งเรามาเกิด เราขอถามท่านหน่อยว่าเราควรจะเอาลูกธนูออกก่อนดี หรือเราจะหาที่มาของลูกธนูก่อนดี เป็นอย่างไรบ้างคำตอบของพระพุทธเจ้า ถ้าเป็นเราเราจะมัวมาหาที่มาของลูกธนูไหม เจ็บจะตายอยู่แล้ว ทำไมไม่เอาลูกธนูออกเสียก่อนล่ะ การเอาลูกธนูออกก็หมายถึงการดับทุกข์นั่นเอง เมื่อรู้กันอย่างนี้แล้วเราจะมัวมาหาที่มาของลูกธนูไปเพื่ออะไร ไร้สาระ ทำไมไม่คิดค้นหาวิธีเอาลูกธนูออกกันเสียก่อนเล่า เราจะได้หมดทุกข์หมดโศกกันเสียทีนะเออ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์